สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับ อันนี้ก็เป็นการแปลสกิลหมวดหมู่ที่สองครับ Staff Stance อันนี้น่าจะยาวเลยนะครับ เออ มา มาเริ่มกันเลยครับ ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้คุณจะต้องอัพไอชั้นบนๆน่ะให้ครบสามแต้มก่อนนะ คุณก็จะได้อัพอันนี้ได้ครับ ไอ้ตรงเนี้ยอัพไปเพื่ออะไร อัพเพื่อให้คุณมีค่าโฟกัสสะสมได้มากขึ้น จากหนึ่งแต้มเป็นสองแต้ม แล้วก็อันนี้จากสองแต้มเป็นสามแต้ม แล้วก็อันนี้จากสามแต้มเป็นสี่แต้ม ซึ่งไอ้แต้มที่สี่อ่ะมันจะไม่ได้ระบุเป็นเป็นจุดนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เกมมันทำมาแล้วถ้าคุณไม่อ่านคำอธิบายคุณอาจจะงงนะ ไอ้แต้มที่สี่คือมันเป็นแต้มมันเป็นหลอดอ่ะ มันไม่ใช่เป็นจุดนะ มันจะมีสามจุดแล้วก็มีหนึ่งหลอด ไอ้หลอดที่สี่นี่แหละคือเป็นหลอด แล้วมันจะแบบค่อยๆลดลงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้หลอดเนี่ยขึ้นปุ๊บเท่ากับว่าคุณมีสี่หลอดละ คุณมีสี่แล้วคุณจะใช้ท่าใหญ่ได้นะ อันนี้ก็ต้องต้องย้ำนะครับ ต้องย้ำว่าไอ้แต้มที่สี่คุณจะต้องเก็บโฟกัสจากสามจุดแล้วคุณจะต้องเก็บไปอีกหนึ่งหลอด คุณก็จะได้แต้มที่สี่นะครับ แล้วก็จะใช้ท่าใหญ่ได้นะ ผมเองเล่นๆไปผมยังลืมเลยนะ มาไอ้ไอ้ตรงเนี้ยย้ำอีกทีว่าคุณจะต้องอัพแต้มทางขวามือฝั่งขวามือที่มันขีดเส้นเห็นไหมเออด้านบนเส้นเนี่ยคุณจะต้องอัพให้ได้สิบแต้ม คุณถึงจะอัพอันนี้ได้ อันนี้ด้านบนเส้นคุณจะต้องอัพได้ยี่สิบแต้ม คุณถึงมาอัพอันนี้ได้นะเออทางฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับก็คือหลังจากคุณใช้ท่าอะไรก็ตามที่เป็นท่าที่ใช้โฟกัสอ่ะส่วนใหญ่ซึ่งจะเป็นการโจมตีหนักอ่ะมันก็ได้เลือดขึ้นมานิดหน่อยครับ อันนี้ผมชอบมากมีประโยชน์มากๆในช่วงแรกๆนะครับ อันนี้นะฮะคือตอนที่เราชาร์จชาร์จโฟกัสอ่ะหรือชาร์จสามเหลี่ยมค้างชาร์จ heavy attack ค้างเนี่ยจะใช้ stamina น้อยลงครับ ทุกๆแต้มนะแต่ละอันที่มันมีแต้มก็คือยิ่งเพิ่มก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้คือ combo ต่างๆเนี่ยจะเพิ่ม damage นั่นเองนะครับผม อันนี้คือเวลาเราชาร์จการโจมตีเนี่ยมันจะชาร์จเร็วขึ้นครับ อันนี้คือชาร์จแล้วประหยัด stamina อันนี้ชาร์จแล้วเร็วนะ ชาร์จเร็วขึ้น ส่วนอันนี้คือ เมื่อเราใช้ชาร์จโจมตีหนักนะครับผม มันจะโจมตีแรงขึ้นโดยคำนวณจากเลือดของศัตรูที่เหลืออยู่ ซึ่งผมจินตนาการว่าถ้าเลือดศัตรูมีเยอะก็จะยิ่งแรง ถ้าศัตรูเหลือน้อยก็ก็ก็ไม่มีตัวคูณอะไรเงี้ย เออ เอาไว้โจมตีศัตรูที่เลือดเยอะๆนะ ส่วนอันล่างสุดก็คือตอนที่เรามีค่าโฟกัสน้อยกว่าหนึ่ง เรายังสามารถใช้ท่า vary combo ไอ้ท่า combo ต่างๆเนี่ย โดย เดี๋ยวนะ อ๋อ คือจะใช้ท่า combo ต่างๆได้อยู่ แต่ว่า damage จะเบากว่าตอนที่เรามีโฟกัสครับ ไอ้ท่า Vary Combo เนี่ย น่าจะเป็นท่าที่เราโจมตีเบาแล้วก็โจมตีหนักด้วยสามเหลี่ยมเป็นท่าสามเหลี่ยมปิดท้ายอะนะเขาเรียกว่า Vary Combo นะครับ ซึ่งมันก็คือท่าเนี้ย ท่าเนี้ยโจมตีเบาแล้วโจมตีหนักเนี่ยเขาเรียกว่า Vary Combo ซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้ damage แรงขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยทำให้ ใช้ต่อได้อยู่แม้ stamina เอ่อแม้โฟกัสจะไม่ได้มีหนึ่งแต้มนะครับ มาทางฝั่งทางฝั่ง Smash Stance นะครับซึ่งจะมี Stance ก็คือเป็นท่ากระบองสามรูปแบบนะครับ ซึ่งสามรูปแบบเนี้ยมันจะสามารถเปลี่ยนไปมาได้เนาะสำหรับคนที่อัพหลายอัน แต่ส่วนใหญ่ผมก็ขี้เกียจที่สลับไปมามันเปลืองแต้มอ่ะผมก็เล่นอันเดียว ผมก็เล่น Pillar Stance ยันจบเกมนะ แต่จริงๆมีประโยชน์ทั้งสามอย่างแล้วแต่สไตล์การเล่นนะเอ่อบางคนมีผมเห็นถามว่าเปลี่ยนยังไงเปลี่ยน stance ยังไงหรือว่าอะไร บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเปลี่ยน stance ได้นะ มันเปลี่ยนท่ากระบองได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนไม่ได้แสดงว่าคุณยังไม่ได้อัพ แต่ถ้าคุณอัพทั้งสามสายคุณเปลี่ยนได้สลับไปมาได้นะในลองไปหาปุ่มเปลี่ยนดูเพราะว่าเล่นในคอมผมก็ไม่รู้ว่าปุ่มไหนนะครับ อ่ะเรามาแปลตรงนี้ก่อน ถ้าคุณมาสาย Smash Stance เนี่ยนะก็เป็นสายตีสายทุบอ่ะ ถ้าอัพอันนี้คือ ตอนที่เราวิ่งอ่ะเราจะชาร์จได้ ปกติคือตอนวิ่งเราจะชาร์จไม่ได้ไง ถ้าอัพอันนี้คือถ้าเราวิ่งแล้วเราจะชาร์จได้นะ เราจะชาร์จระหว่างวิ่งได้นะครับ ส่วนอันนี้ ตอนที่เราชาร์จตีศัตรูอ่ะแล้วเราถ้าเราโดนโจมตีศัตรูโดนศัตรูสวนมาเนี่ยก็จะโดนเบาลง เอาไว้ ฝ่าการโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีหนักนะเออจะโดนเบาลงนะครับ ส่วนตรงนี้ คือชาร์จตีแรงขึ้น อันนี้ตรงตัวเลยชาร์จตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้คือตอนที่เราชาร์จใช่ไหม ตอนที่เราชาร์จใช่ปะ และเราหลบหรืออะไรอ่ะปกติอ่ะมันจะยกเลิกการชาร์จโฟกัสจะหายหมดเลย ค่าโฟกัสที่เราชาร์จชาร์จมาจะหายหมดเลยแต่ถ้าเราอัพอันเนี้ยเราหลบ perfect dodge ไอ้ที่เราชาร์จมาจะไม่หาย เราจะทุบต่อได้เลยครับแต่ต้องเป็น perfect dodge นะ ส่วนอันนี้นะครับผมก็เป็นสาย Smash Stance อยู่นะนะ ก็คือตอนที่เราโจมตีเบาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ combo โจมตีหนักต่อเนี่ยแล้วก็เราก็จะเสีย focus point ที่สะสมมาใช่ไหม เราจะติด สิ่งที่เรียกว่า Resolute Strike ครับก็คือถ้าควงควงควงกระบองทุบเนี่ยนะไอ้ควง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 เนี่ยมันเป็นการโจมตีเบาแล้วก็ไอ้ท่ากระโดดทุบมันเป็นการโจมตีหนักนะสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งระหว่างที่เรา ใช้ Resolute Strike หรือว่าท่ากระโดดทุบเนี่ย ไอ้เจ้าลิงเนี่ยนะ จะสามารถมองเห็น ใช้ตาที่สามมองเห็นศัตรู มองเห็นการโจมตีศัตรูทำให้เราเป็นอมตะในตอนนั้นครับ ตอนที่เรากระโดดตีเนี่ยเหมือนเราจะเป็นการ parry ศัตรูไปเลยนะเราจะเป็นอมตะในช่วงนั้น แล้วก็นอกจากนี้ศัตรูที่โดน ไอเรา ใช้ท่านี้นะจะติด stun ง่ายขึ้นครับ Winning Win นะ คือ คือเราจะเราจะสามารถ combo ต่อได้หลังจากที่เรากระโดดทุบที่ว่าเนี่ยเราจะสามารถ combo ต่อได้เนี่ยจะเห็นว่าทุบปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีควงต่อเนี่ยนะเออมันจะมี combo ต่อได้ combo ตีเบาต่อได้ อันนี้คือหลังจากที่เรากระโดดทุบ เราจะสามารถ กระโดดทุบอีกทีหนึ่งได้ถ้าเรามี focus point เพิ่มขึ้นนะ คืออย่างนี้อันนี้คือถ้าเรากระโดดทุบเสร็จเราจะโจมตีเบาต่อได้แต่อันนี้คือถ้าเรา combo ทุบเสร็จเราจะทุบต่อได้ถ้าเรามีค่าโฟกัสพอ อันนี้ ถ้าเราใช้ combo ข้างบนนี้ที่ผมเล่าๆมาเนี่ยสำเร็จเราจะได้ค่าโฟกัส คืนมานะอย่างมากครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่าเป็นท่าทุบซ้ำ อันนี้คือทุบครั้งแรกอ่ะจะได้โฟกัสคืนอันนี้ถ้าทุบที่ทุบซ้ำอ่ะจะได้ ค่าโฟกัสคืนเหมือนกัน เออขอโทษขอโทษอันนี้อันนี้ผมเข้าใจผิดอันนี้คือถ้าทุบซ้ำครั้งที่สองเนี่ยมันจะแรงขึ้นขึ้นอยู่กับค่าโฟกัสสะสมมานะยิ่งเรามีค่าโฟกัสสะสมเยอะจะยิ่งทุบแรงนั่นเองนะเป็นท่าเพิ่มประสิทธิภาพของการทุบซ้ำนะ มาฝั่งตรงกลางนี้นะครับ Pillar Stance คือเป็น skill อ่าเป็น stance การใช้กระบองยืดแล้วก็เราก็ยืนอยู่บนกระบองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมใช้ยันจบเกมเลยนะมันมีประโยชน์หลายๆอย่างนะครับก็คือมันจะยิ่งชาร์จไปเราจะยิ่งสูงขึ้นใช่ไหม ศัตรูที่โจมตีเบาอ่ะหรือโจมตีที่มันเกี่ยวกับภาคพื้นต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่โดน damage แต่เราจะเสีย stamina นะเออ แล้วก็เราก็จะทุบได้ระยะไกลนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้มันก็อธิบายว่าเออถ้าเราอัพอันนี้เราจะสามารถเปลี่ยน stance ได้ด้วยการกดปุ่มในนี้นะมาใช้ การตั้งท่านี้นะครับผม แล้ว เมื่อเราใช้ stance นี้หรือการตั้งท่านี้แล้วเนี่ยเราสามารถกดสามเหลี่ยมค้างเราก็จะยืนบนกระบองนี้ได้นะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเรามี ชาร์จกดสามเหลี่ยมค้างแล้วมันจะชาร์จค่าโฟกัสใช่ไหมยิ่งค่าโฟกัสมีเยอะเราก็จะยิ่งยืนสูงนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูมาโจมตีระหว่างที่เรายืดนี้ stamina เราก็จะโดนลดลงลดลง เออ ถ้าเกิดหมดเราก็จะเสียสมดุลแล้วก็ล้มลงนะครับ อันนี้คือตอนที่ศัตรูโจมตีเสาเนี่ยเราก็จะเสีย stamina น้อยลงครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าเรามีค่าโฟกัสมากกว่าสามแต้ม เราจะสามารถดื่มน้ำเต้าข้างบนนี้ได้ครับ ปกติคือถ้าเราอยู่ข้างบนนี้เราจะดื่มน้ำเต้าไม่ได้ อันต่อมาครับ คือ ถ้าศัตรูโจมตีเราจน stamina หมด หรือเราชาร์จจนอยู่บนเสาจน stamina หมดใช่ไหม เราจะล้มลง แล้วเราก็จะเสียการชาร์จฟรีเลย แต่ว่า ถ้าเราอัพอันเนี้ย ถ้า stamina หมดตอนที่เราอยู่บนเสาอะแทนที่เราจะล้มลง เราจะเป็นการทุบเลย คือเป็นการบังคับทุบตอน stamina หมดว่างั้นเถอะ เออแทนที่จะล้มลงอะนะคือคืออันเนี้ยมีประโยชน์มากๆ ตอนที่เราอ่าเราชาร์จสูงๆ เราก็ไม่ต้องภาวะพะวงว่าเอ้ย stamina จะหมดแล้วก็เราจะเสียฟรีนะครับ มันจะทุบให้อัตโนมัติถ้าหมดนะครับ มาฝั่งขวามือบ้างครับ คือ หลังจากเราโจมตีเบาแล้วเรากดโจมตีหนักใช่ป่ะ มันจะเสียค่าโฟกัส แล้วก็มีการหมุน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 เขาเรียกว่าท่า sweeping gale เนี่ยมันจะหมุนหมุนอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับทำให้โดนศัตรูเป็นหมู่อะครับผม เออ อันนี้คือถ้าเราอัพ อันนี้คือถ้าเราหมุนหมุนแล้วเราโดนโจมตีอ่ะเราจะโดนโจมตีเบาลงครับ เหมือนมีกรอบนิดนึงนะ อันนี้คือถ้าเราหมุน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 เสร็จแล้วเรากดสามเหลี่ยมซ้ำใช่ไหม จะเป็นการโจมตีหนักกระโดดฟาดอีกทีหนึ่งครับ ตามรูปประกอบเลยครับเนี่ยก็จะเป็นการกระโดดฟาดอีกทีแต่ว่ามันก็จะต้องใช้ค่าโฟกัสอีกอันหนึ่งนะ เออ ส่วนอันสุดท้ายครับ ไอ้ท่ากระโดดฟาดซ้ำหลังจากหมุนๆเนี่ย มันจะใช้ค่าโฟกัสหมดเลยแทนที่จะใช้หนึ่งแต้ม แต่ว่ามันก็จะ ทวีคูณความรุนแรงขึ้นอยู่กับว่าเรามีค่าโฟกัสสะสมกี่แต้ม ใช้ไปกี่แต้มนั่นเองนะครับ อืม ทางฝั่งขวามือครับ เป็นท่า stance หรือเป็นท่ากระบองชาร์จแทงครับผม เราก็สามารถกดสามเหลี่ยมค้างเพื่อชาร์จ แล้วก็พอปล่อยปุ๊บ มันก็จะแทงเป็นกระบองยืดออกไป ซึ่ง ความยาวของกระบองเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับ อันนี้หรือเปล่านะ เกี่ยวข้องกับ ค่าโฟกัสที่เราชาร์จหรือเปล่าว่ายิ่งยิ่งชาร์จนานก็จะยิ่งยาวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ยิ่งแรงเนี่ยน่าจะใช่นะครับ ไอ้ตรงนี้คือ ถ้าเราอัพนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราแทงศัตรูสำเร็จใช่ไหมค่า stamina เราจะฟื้นฟูเร็วขึ้นครับ ทางฝั่งขวามือนี้นะ หลังจากเรา เดี๋ยวกันนะคือเราโจมตีเบาแล้วเรากดสามเหลี่ยมโจมตีหนักเนี่ยมันจะเป็นท่าถอยลงมาแล้วก็แทงครับอันเนี้ยเท่มากและมีประโยชน์มากๆนะครับ โจมตีธรรมดาแล้วก็โจมตีหนักนะมันจะถอยลงมา step หนึ่งแล้วก็แทงครับเหมือนเป็นการ โจมตีเบาแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าศัตรูกำลังจะโจมตีสวนคืนอ่ะเราก็กดสามเหลี่ยมมันก็จะกระโดดหลบแล้วก็แทงสวนคืนครับ อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อท่า forceful thrust นะไอ้ท่าแทงเนี่ยครับ ส่วนอันนี้นะครับ หลังจากที่เราใช้ท่า กระโดดถอยเนี่ยนะเออหรือว่าท่ากระโดดถอยแล้วแทงไปแล้วก็ตามเนี่ยนะครับเออแล้วเราสามารถ กดการโจมตีเบาค้างย้ำว่าค้างนะมันจะมีการแบบแทงรัวๆๆๆๆเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพประกอบเนี่ย แปลอีกทีหนึ่งนะ พอเราโจมตีศัตรูแล้วเรากระโดดถอยใช่ป่ะ เออเนี่ยคือมันเป็นท่าต่อเนื่องจากเนี้ยเราแทงศัตรูแล้วเรากระโดดถอยแล้วก็แทงอีกทีใช่ไหมจริงๆมันจะจบคอมโบแค่นี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรากด โจมตีเบาค้างต่อมันจะเป็นการแทงรัวๆต่ออ่าดูภาพครับ เห็นไหม อ่าดูกันอีกรอบ เดี๋ยวดูกันอีกรอบ อันนี้เขาโจมตีเบาก่อนนะโจมตีเบาแล้วกดสามเหลี่ยมถอยแล้วก็มันจะแทงแล้วก็กดสี่เหลี่ยมค้างก็จะแทงรัวๆครับ ทางฝั่งซ้ายครับ ไอ้ท่าแทงรัวๆเนี่ย ถ้าเราใช้สำเร็จนะมันจะ เพิ่มอัตรา critical เป็นระยะเวลาสั้นๆครับแต่ว่ามันมันจะเพิ่มทวีคูณได้ขึ้นอยู่กับว่าเราแทงรัวๆติดกี่ครั้งครับยิ่งแทงรัวๆติดมากอัตรา critical ก็จะทวีคูณทับซ้อนสูงสุดได้สูงสุดสิบห้าครั้งครับ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ Stagger or repel enemy take increased damage from charge thrust heavy attack อ๋อโอเค คืออันเนี้ยไม่ได้จะเห็นว่าภาพตัวอย่างเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นอยู่บนกระบองเนาะอาจจะงงว่าทำไมมันมาอยู่ตรงสายแทงคือมันอันเนี้ยมันมีผลกับทุกสายมันได้ประโยชน์ทุกสายคือศัตรูที่ติดสตันหรือศัตรูที่ล้มลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะโดนชาร์จตีแรงครับ เออดังนั้นสายชาร์จตีให้อัพอันนี้เสีย นะจะมีประโยชน์กับทุกสายที่ชาร์จตีนะครับ ส่วนอันนี้ เมื่อเรามีค่าโฟกัสสี่แต้ม เดี๋ยวนะ โอเคเมื่อเรามีค่าโฟกัสสี่แต้มแล้วเรา หลบการโจมตีศัตรู หรือ Perfect Dodge ก็ตามอ่ะตัวละครจะแทงอัตโนมัติเลยครับเราไม่ต้องมานั่งแบบเอ้ยจะต้องแทงจังหวะไหนอะไรคือมันจะหลบแล้วก็แทงให้อัตโนมัติเลยครับเออเรามีหน้าที่เก็บโฟกัสให้เต็มแล้วก็ รอหลบอย่างเดียวนะ มาฝั่งขวามือบ้างครับ โอเค อันนี้คือ combo ยาวเลย มันเป็น combo ต่อเนื่องอ่ะ อันนี้คือเป็น เราโจมตีเบาแล้วเราสามเหลี่ยมมันจะกระโดดถอยใช่ไหม แล้วก็เราแล้วมันจะแทงต่อใช่ป่ะ ถ้าเรากดสี่เหลี่ยมค้างหลังจากแทงต่อมันก็จะเป็นแทงรัวๆใช่ป่ะ มันจะแทงรัวๆตึ๊ดๆๆนี่ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าแทงรัวๆต่อแล้วเรากดสามเหลี่ยมอีกอ่ะ มันก็จะเป็นท่ากระโดดถอยอีก เนี่ยมันแทงรัวๆใช่ไหม แล้วก็ถ้าเรากดสามเหลี่ยมตอนปิดท้ายนะมันจะกระโดดถอยอีกครับ เอาไว้ เอาไว้ ลุกลับศัตรูนะ ไอแต่ว่าการใครที่เล่นสายนี่คือจะต้องแบบจะต้องไหวพริบหรือปฏิกิริยา reflex ต้องฉับไวนิดนึงนะ ผมนี่คงไม่ไหวนะครับ <laughs> แก่แล้วนะ มาตรงนี้ครับ หลังจากที่เรากระโดดถอยจังหวะไหนก็ตามนะที่ที่มันแบบมันจะมีจังหวะที่เรากระโดดถอยเนี่ย กดสามเหลี่ยมกระโดดถอยได้เนี่ย with swing through execute another um another heavy attack initial forceful touch um, and can be เขาบอกว่าหลังจากที่เรากระโดดถอย ตอนที่ศัตรูโดนเรา seeing through นะครับ seeing through คือตอนที่เรา อะไรอ่ะ มีการที่ศัตรูมันโดนเราโดนเรามองเห็นเนี่ยคล้ายๆกับอันเนี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสังเกตยังไงนะว่าศัตรูติดสถานะโดนเรามองเห็นอยู่เนี่ย seeing through เนี่ย เอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องสังเกตยังไงนะแต่ว่าถ้าติดสถานะ seeing through เนี่ย และเรากระโดดถอยเนี่ยครับเราจะสามารถกระโดด เราจะสามารถที่จะแทงศัตรูซ้ำได้เนี่ยเขาว่าอย่างนั้นครับ เนี่ย แล้วก็หลังจากเราแทงแล้วเนี่ยนะเราจะได้ค่าความอมตะแป๊บหนึ่งครับ น่าจะหมายถึงตอนที่เราหายตัวเห็นป่ะ สังเกตดีๆเราเราทุบปุ๊บ เรากระโดดหลบเนี่ยไอตอนกระโดดหลบเนี่ยเราจะอมตะแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะหมายถึงตรงนี้มากกว่านะเน้นตรงอมตะตอนที่เรากระโดดหลบถอยถอยแทงเนี่ยนะ ปกติเรากระโดดหลบถอยแทงเนี่ยถ้าเรา โดนโจมตีเราก็โดน damage อยู่นะไม่ใช่ว่ากระโดดหลบคือจะอมตะนะ เพียงแต่ว่ามันถอยระยะมาเฉยๆเผื่อศัตรูใช้ท่าใหญ่ท่าหมู่เงี้ยเราก็โดนอยู่ดีแต่ว่าถ้าเรา up อันเนี้ยเราจะ เป็นล่องหนแป๊บหนึ่งเห็นป่ะเออก็อมตะแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องมาลองใช้ดูอ่ะผมก็ไม่ค่อย get จังหวะเท่าไหร่ว่ามันจะติดตอนไหนนะต้องลอง up แล้วลองไปใช้ดูนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ In tactical retreat เนี่ย ตอนที่เรากระโดดถอย ตอนที่เรากระโดดถอยและหลังจากเรากระโดดถอยเสร็จใช่ไหมกระโดดถอยเสร็จแล้วก็เราเราได้อมตะตามที่เขาว่าเนี่ยนะเราจะไม่ใช้ stamina ชั่วขณะหนึ่งในการทำอะไรก็ตามครับ อืมเป็นสิ่งที่อัปเกรดต่อเนื่องมาครับ เมื่อเรากระโดดถอยติดไออมตะที่ว่าเนี่ยนะเออ เราจะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ buff ทำให้เราไม่เสีย stamina แป๊บหนึ่งครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการแปล stance ทั้งหลายนะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอย่าลืมกดติดตามด้วย สำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปผมจะได้มาแปล ทางฝั่งที่เหลืออยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม